ครับ ตามติดชีวิตยายนะครับผม นี่มาดูยายกันโอ้นู่น เล่นดินอีกแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่มีกล้วยนะครับกล้วยหมดแล้วนะครับ สับปะรดต้นสับปะรดไปให้ยายนะครับ โอ้ดูเล่นดินนะครับ เต็มหัวเลยนะครับ ยายแสงเดือนวันนี้ไม่มีกล้วยนะครับคุณยาย ใส่สายถึงจะไปล้างนะครับ ใส่สายก็จะเอายายไปอาบน้ำไปล้างนะครับ นี่เล่นดินเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับผม เล่นโคลนนะครับ ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ สุขภาพยังดีอยู่ครับผม ดูรอบๆนะครับ นี่ โอ้นี่ยายขุดดินไว้นี่ครับ ขุดหลุมตรงนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณยาย ทางสวนเขายังไม่ได้ทำที่หลบฝนให้คุณยายนะครับ นะครับ นู่นนะครับกองเหล็กกองเหล็กนะครับ กองเหล็กที่เขาจะทำเกยเก่านะครับเกยเก่าที่ที่สวนเก่าที่ทำเป็นคอกนะครับเขายังไม่ทำให้ง่ายนะครับ พ่อก็เลยบอกว่าจะพาทำ ที่หลบแดดหลบฝนให้ยายชั่วคราวก่อนนะครับ ก็จะทำเอาไม้เป็นเสาเป็นอะไรนะครับเหมือนเดิมนะครับผม นะครับเพราะว่าตอนกลางวันไม่มีร่มนะครับ กลัวยายไม่มีร่มอยู่นะครับกลัวยายร้อนนะครับ พ่อก็เลยให้ไป หาไม้นะครับ จะมาทำเกยให้ยายอยู่ใต้บังแดดก่อนนะครับผม นะครับรอทางบริษัทเขาทำเสร็จนะครับ จะได้หลบแดดหลบฝนในตอนกลางวันนะครับ นี่ ยืนกินต้นสับปะรดเล่นดินนะครับก็จะดูเลอะๆหน่อยนะครับ ผมบอกสุขภาพร่างกายยายนะครับเล่นดินเล่นดินเล่นอะไรได้ก็แสดงว่ายายสุขภาพดีอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีกล้วยมาฝากนะครับก็มีสับปะรดนะครับ ต้นสับปะรดให้กิน นะครับสายๆเดี๋ยวพ่อก็พาไปเดินหาหญ้าอ่อนกินกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็บดหญ้ายังไม่ค่อยได้นะครับผม นะครับเพราะไฟเขายังไม่พอนะครับเวลา เขาทำ หุงข้าวหุงอะไรนะครับเวลาบดหญ้าตอนเช้าแล้ว ไฟไม่พอนะครับ ก็เลยต้องพายายเดินไปหากินหญ้าเอานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับที่ว่าจะทำ โรงช้างให้ยายชั่วคราวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ นี่ มาถึงนะครับ นี่สังกะสีที่ไปรื้อมาจากบ้านเก่านะครับบ้านสวนเดิม เราก็จะทำเกยให้ยายนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ก็จะทำให้ยายบังแดดก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับรอ ทางสวนนะครับเขาทำให้นะครับ แต่เขาทำช้านะครับพ่อก็เลยบอกว่าจะให้ทำให้ยายหลบแดดก่อนนะครับ นะครับ หลบแดดชั่วคราวก่อนนะครับผมครับกดติดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผมควานโตก็จะไลฟ์สดตอนเที่ยงนะครับ ไลฟ์สดตอนเที่ยงนะครับจะได้หาคะแนนนะครับ หาคะแนนซื้อ ตะปูนะครับ ตะปูให้ก็ จะได้ มีคะแนนนะครับตอนนี้ก็พูดความจริงก็หมดครับผมนะครับควานโตหมดนะครับ หลังจากติดโควิดมาก็แย่แล้วนะครับผมนะครับออกมาก็มาย้ายบ้านอีกนะครับยังไม่ได้ทำงานนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีรายได้นะครับผม นะครับต้องจำเป็นนะครับช่องทางเดียวคือไลฟ์สดนะครับผมยังไงฝากแม่ๆติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปลงให้ดูนะครับผมว่าจะได้ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กำลังใจคุณยายแสงเดือนด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ